กราบสวัสดีครับ ก็มาแนะนำนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่ทำ YouTube เนาะที่ไม่อยากถูกปิดสร้างรายได้นะครับ ความรู้ของผมนะครับ เกิดจากความรู้จริงก็คือช่องของผมนะครับ ไปดูดคลิปเขามานะครับ แล้วเอามาลงนะครับ ตอนแรกครับไม่ได้ซีเรียสเครียดมากครับ เพราะว่าเอามาลงปุ๊บ ก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้เหมือนเดิมนะครับ เปิดได้ปกตินะครับ เขาลงปุ๊บเราก็ไปดูดมานะครับ ไปดูดก็คือหมายถึงความว่าไปโหลดมานั่นนะครับ เต็มๆนะครับ คือ 1 ใส่แค่หัวแค่ท้ายนิดเดียวนะครับ ไม่มีการพากย์เสียงลงไปนะครับ ไม่มีการพูดอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพียวๆนะครับ ตอนแรกก็คิดว่า เอ๊ะทำไมมันหมูจัง มันทำง่ายจัง อย่างนี้นะครับ ก็ไปหาดูดเอาชาวบ้านชาวเมืองมาลงนะครับ ง่ายดีไม่ต้องทำอะไรนะครับไอ้นั้นนะครับ สมมติว่าดาราเนาะลงปุ๊บนะครับ แล้วก็ไปดูดคลิปเข้ามาไปโหลดคลิปเข้ามาลง โอ้ ง่าย สะดวก <laughs> นะครับ ยอดวิวเยอะนะครับ หรือไม่ก็ไปถ่ายหน้าจอนะครับ ตั้งหน้าจอแล้วก็ถ่ายเอานะครับ ไอ้นี่นะครับ ลงไปนะครับ ก็ได้นะ ได้เปิดโฆษณาได้สบายมากนะครับ แต่พอลงไป <laughs> นะครับ สักระยะหนึ่งนะครับปึ๊บไม่รู้ผิดพลาดอะไรครับ ท่านไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ ถูกพี่ยูนะครับ ปิดสร้างรายได้ เพราะอะไรครับ เกิดจากคลิปซ้ำคลิปที่เอาไปลงนะครับ เป็นคลิปซ้ำนะครับ พี่ยูนะครับ ไม่อนุมัติให้สร้างรายได้นะครับ เป็นคลิปซ้ำนะครับและก็นะครับทำยังไงถ้าเราไปโหลดไปดูดเข้ามาทำยังไงไม่ให้เป็นคลิปซ้ำก็พากลงไปครับนะครับพากเสียงลงไปนะครับ ให้เกินครึ่ง 70-80% ของภาพนั้นนะครับ หรือมีการสลับภาพนะครับ ไม่ให้ภาพมันซ้ำไอ้นี่ก็ไม่ซ้ำนะครับ ก็จะเป็นคลิปไม่ซ้ำแล้วนะครับ แต่การทำ YouTube นะครับสำหรับท่านใดที่ถ่ายเองได้ก็ยอดเยี่ยมครับ ที่พูดเองได้ที่ดังด้วยตัวเองได้ สุดยอดมากครับ ดังด้วยคอนเทนต์ของตัวเองครับ ผมขอคารวะฝากข้าน้อยด้วยคนนะครับสำหรับวันนี้เป็นความคิดเล็กๆน้อยๆสำหรับวันนี้นะครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ฝากถึงท่านที่ชมช่องนะครับ ที่ไปดูดนะครับ หรือว่าไปโหลดมานะครับ ชอบไปดูดไปโหลดมานะครับ ท่านอาจจะเปิดสร้างรายได้ได้ไปสักระยะหนึ่งครับ แต่ นานๆไปท่านอาจจะถูกปิดสร้างรายได้โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ต้องมาเริ่มใหม่ หา 4,000 ชั่วโมงใหม่ครับ โอ้โห กว่าจะได้ครับ ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย และก็ไม่ใช่เรื่องยาก สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชม สวัสดีครับ เจอกันครั้งหน้า